ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปกติ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดเหลือ หกร้อยสี่สิบสี่ บาท สว่านไร้สาย สอง ระบบมาซารุ เจาะไม้เจาะเหล็กขันน็อตสกรู ภายในกล่องก็จะมีบัตรรับประกันและคู่มือการใช้งานไปให้ด้วยนะครับ มีสายชาร์จแบตเตอรี่และแบตเตอรี่ หนึ่ง ก้อน หรือจะเลือก สอง ก้อนก็ได้นะครับ สั่งซื้อวันนี้จัดส่งฟรี รายละเอียดของตัวสว่าน ตัวนี้เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ ความเร็วรอบจะอยู่ที่ สองพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดถึง แปดสิบห้า นิวตันเมตร หัวจับดอกสว่านสูงสุด สิบ มิลลิเมตร ไฟสีเขียวจะแสดงสถานะของแบตเตอรี่นะครับ มี สาม ขีดแบบนี้นะครับ และยังมีไฟ แอล อี ดี ไว้ใช้ขันหรือใช้งานในที่มืด หัวอะแดปเตอร์จับดอกสว่านสามารถถอดออกได้ ตัวด้านในจะใช้สำหรับใส่ดอกไขควงหัวหกเหลี่ยมต่างๆนะครับ การปรับความเร็วรอบก็จะมีอยู่ สอง ระดับ และปรับแรงบิดการขันได้ถึง ยี่สิบเอ็ด ระดับ โหมดนี้ใช้สำหรับขันน็อตสกรูนะครับ หรือน็อตยิงหลังคาพวกนี้ ขนาดของตัวสว่านจับกระชับมือ